อาจารย์ครับผม
อะไรเป็นมูลเหตุในใจหรือที่กลัวหรือเป็นห่วงมากเนี่ยอาจจะอยู่ในความกลัว
คือ ผมเสริมตรงนี้นะฮะ
อะไรครับพูดตรงๆ
คืออาจารย์สมเกียรติเนี่ยเปิดประเด็นเรื่องมูลค่าของธุรกิจนั่นมูลค่านะฮะผมอยากให้พูดถึงตัว ผลกำไรในแต่ละปี นะแต่ละปีธุรกิจนี้เนี่ยนะครับมียอดขายปีหนึ่ง120,000 กว่าล้าน กำไรเนี่ยนะครับรวมส่วนที่หักให้รัฐด้วยเนี่ยกำไรแล้วเนี่ยคือ 50% ยันในแต่ละปีธุรกิจนี้มีกำไร 60,000 ล้านบาท เลือกตั้งครั้งหนึ่งใช้เงินเท่าไหร่ 60,000 ล้านมากกว่าเลือกตั้งครั้งหนึ่งหรือไม่
หมายความว่าเงินนี้เอาไปจัดการการเลือกตั้งได้สบาย
นะครับแล้วผมยกอีกตัวอย่างนึงง่ายๆนะครับตะกี้ผมพูดถึงเรื่องการให้ใบอนุญาตสมมติไม่มีการให้ใบอนุญาตมือถือเอาแค่มือถืออย่างเดียวนะเราไม่รวมเรื่องการโทรศัพท์ทางไกลโทรศัพท์ระหว่างประเทศนะเอามือถืออย่างเดียวไม่มีการให้ใบอนุญาตอีก ทุกๆเครื่องที่เขาขายเครื่องโทรศัพท์ได้เฉพาะเครื่องไม่รวม airtime นะฮะเฉพาะเครื่องเนี่ยกำไร 4,000-6,000 บาทต่อเครื่อง ปีนึงก็ขายได้ล้านเครื่องปีนึงคือ 4,000-6,000 ล้านโดยยังไม่ได้รวมอะไรเลย ผมจะให้ตัวเลขต่อไปอีกฟังแล้วน่ากลัวกว่านั้น ทุกวันนี้เก็บ500 บาทแล้วก็เก็บ3 นาทีต่อบาท ผมคำนวณแล้วครับแล้วก็ผมกล้าให้บริษัทมาเอาตัวเลขเปิดเผยกัน เก็บเฉพาะ500 บาทก็ได้กำไรแล้วครับ หรือไม่เก็บ500 บาทเลยเก็บ0 บาทแต่เก็บนาทีละ3 บาทก็ได้กำไรแล้วครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
แต่ทุกวันนี้เก็บ2 อย่าง
อันใดอันหนึ่งก็ได้กำไรแล้ว
ก็ได้กำไรครับทุกวันนี้เก็บ2 อย่างฉะนั้นอาจารย์จะไม่เห็นธุรกิจ
อาจารย์กล้าไหมถ้าผมเชิญเข้ามาแล้วมาตัวเลขมายันกัน
กล้า เอามา เปิดเผย
อยู่ที่ว่าเขาจะกล้าหรือเปล่า
อยู่ใช่ก็จะกล้าหรือเปล่านะครับประเด็นนี้ทุกผมอยากจะชี้ต่อไปอีกคือว่า
<laughs>
มันไม่มีธุรกิจไหน ที่จะทำให้บริษัทใดบริษัทหนึ่งกำไรเป็นมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทในระยะเวลา 4-5 ปี
โอ้อย่างนี้เนี่ยถ้ากลับไปใช้ระบบเดิมที่ไม่มีคณะกรรมการและรัฐมนตรีดูแลเนี่ยมันยิ่งรวยเละหรือเปล่าเนี่ย
ยิ่งแย่กว่าเดิมอาจารย์ ผมเข้าใจความกังวลใจของอาจารย์อนุภาพความกังวลใจอาจารย์สมเกียรติฮะ
เพราะเห็นอดีตที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
เราถึงได้พยายามสร้างอนาคตอย่างนี้แต่ว่า เพราะเราไม่ต้องการให้อดีตเป็นอย่างนั้นนะครับไม่อยากเป็นอย่างอดีตแล้วก็เราก็พยายามให้อนาคตเป็นอย่างนี้ทีนี้อาจารย์ก็กังวลใจว่าที่สร้างไว้มันอาจจะไม่ดีพอเราก็เป็นหน้าที่เราที่ต้องจับตาดูกันต่อแล้วก็ผมคิดว่าสิ่งที่อาจารย์พูดไว้วันนี้รวมทั้งงานที่อาจารย์ทำไว้ก่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นหมันโดยอาจารย์แต่ว่าเราก็จะต้องคอยดูจับตาแล้วก็ มีผู้แทนราษฎรมีวุฒิสภาเสนอกฎหมายมานะครับเราแก้มาตรานี้เราแก้มาตรานั้นเหมือนที่แก้กฎหมายเลือกตั้ง
แต่รัฐมนตรี
เราต้องทำต่อฮะ
โลกนี้ก็จำเป็นที่จะต้องมีคนที่พยายามมองลบไว้
ใช่ครับ
แล้วก็ติเข้าไว้นะเพราะว่าในสมัยผมหนุ่มๆเนี่ยมันก็คล้ายๆอย่างนี้เรื่องข้าวเรื่องปลาเนี่ยดันกัน
ผมก็ฟัง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อาจารย์ครับผมดูกฎหมายมาเยอะนะครับ ผมคิดว่าผมไม่ได้รู้สึกลบกับทุกกฎหมายกฎหมายทุกฉบับ กฎหมายโทรคมนาคมนี้เป็นกฎหมายฉบับหนึ่งซึ่งผมดูแล้วมีความรู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างยิ่ง
อ๋อ
ผมคิดว่าเป็นกฎหมายที่อัปยศมาก
อุ้ยตาย
นะครับ
อาจารย์อย่าพูดแรงขนาดนั้นคือที่ผมพูดอย่างนี้คือ
ผมคิดว่า
มันยังไม่เสร็จในสภา
ผม มา
ยังพอไว้ใจ
ผม
ครับผมหวังว่า
ที่เหลือพอได้
เสียดายอาจารย์ว่าคนที่เขาร่างจริงๆเนี่ยคืออย่างกฤษฎีกาเนี่ยเขาไม่ได้มานั่งฟัง
ครับ
เนี่ยผมเนี่ยถือว่าผมผลักดันเฉพาะเรื่องนโยบายผมอยากให้มีกฎหมายอย่างนี้ผมอยากให้มีองค์กรอย่างนั้นในรายละเอียดผมก็ปล่อยเขาทำแต่ว่า
ครับ ท่าน
บังเอิญเขาไม่มานั่ง defend ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่าเพิ่งไปนึกว่ามันถึงขนาดอัปยศแต่ว่ามันไม่สวยงามอย่างที่คิดนะ
ครับ ท่านอาจารย์เจิมศักดิ์อย่างนี้ได้ไหมครับ
ครับครับผมขอถามอย่างคนใช้โทรศัพท์ก็แล้วกันนะผมยังไม่ได้เห็นเลยกฎหมายฉบับนี้นะครับเพราะมันยังไม่มาถึงวุฒิ
ครับ
ขอถามอย่างคนใช้โทรศัพท์ ผมเคยใช้โทรศัพท์มือถืออยู่ยี่ห้อหนึ่ง อย่าให้บอกเลยเจ้าไหนค่ายไหน มันก็มีเบอร์สวยๆเมื่อก่อนนี่เบอร์ผมสวยมากเลย8139393ยังจำได้เลยเบอร์เก่า เสร็จแล้วผมก็รักมากเลยเบอร์นี้เนี่ย
ครับ
ปรากฏว่ามันมีเหตุจำเป็นที่ผมจะต้องเปลี่ยน <coughs> ก็อีกเจ้ามันมีโปรโมชั่นนะ
ครับ
ผมก็เอาสิก็ไปเปลี่ยนอีกเจ้า
ครับ ครับ
ขอเบอร์เก่าได้ไหมในเมื่อเบอร์เก่ามันก็เบอร์ขององค์การโทรศัพท์ ทำไมใช้เบอร์เก่าไม่ได้
กฎหมายนี้ไม่ได้พูดถึงความจริงในกฎหมายนี้เป็นเรื่องสำคัญมากอยู่ในส่วนที่เรื่องการเชื่อมโยงเครือข่ายเขาเรียกการใช้เลขหมายเดิมนะครับถึงแม้จะเปลี่ยนผู้ให้บริการ เปลี่ยนสถานที่การใช้บริการก็ยังใช้เลขหมายเดิมได้ขออนุญาตใช้คำฝรั่งคือ number portability สิ่งนี้ไม่มีในกฎหมาย
หมายความว่าผมจะเปลี่ยนไปเจ้าไหนก็ตามเนี่ยเบอร์เก่าเนี่ย
แต่ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้จ้ะทำได้
จริงๆทำได้
ทำได้
คือ
กฎหมายอาจจะไม่ได้เขียนละเอียด
ทำได้
อย่าง
ลงไปถึงขนาดนั้นแต่ว่าทำได้
นี้ ตัวนี้สำคัญมากที่ผมบอกว่าพูดถึงอำนาจแต่ไม่ได้พูดถึงกรอบคืออย่างนี้
ครับ
หลายคนเวลาผมพูดอย่างนี้ก็บอกอาจารย์อย่าไปกังวลรายละเอียดเขียนไม่ได้กฎหมายถูกต้องเขียนไม่ได้ในกฎหมายแต่กรอบเขียนได้อย่างเช่นในเรื่องของการเชื่อมโยงเครือข่ายผู้ให้บริการจะต้องคำนึงเรื่องของการใช้เลขหมายเดิมโดยไม่ต้องถึงแม้จะเปลี่ยนผู้ให้บริการแค่กรอบเท่านั้นเองนะครับ
ผมคิดว่าถ้าเราพบว่าสิ่งไหนดีและควรจะทำก็ควรจะเขียนลงไปให้ชัดนะครับกทช.จะได้มีหน้าที่ที่บิดพริ้วไม่ได้ว่าจะต้องทำสิ่งที่ดีเหล่านั้น
ใช่
คือรัฐมนตรีไม่ใช่อะไรหรอกคนเขาเคยจำเบอร์ผมได้แล้วเขาก็ติดต่อผมไม่ได้เป็นเวลาหลายเดือนเลยโอ้โหอันนั้นมีต้นทุนมหาศาลนะเวลาคนติดต่อผมไม่
ใช่ เห็นด้วยอย่างยิ่ง เห็นด้วยอย่างยิ่ง
อาจารย์นะ
ได้เนี่ย
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องการเสริมการแข่งขันนะฮะถ้าเกิดมีการใช้เลขหมายเดิมได้โดยเปลี่ยนผู้ให้บริการส่งเสริมการแข่งขันทันทีอาจารย์ให้บริการไม่ดี ผมเปลี่ยนไปใช้ของท่านรัฐมนตรีผมยังใช้เบอร์เดิมผมก็เลิกอาจารย์ได้ทันทีแต่พอผมเปลี่ยนเบอร์ไม่ได้โอ้โหผมจะเลิกผมต้องโทร
โดยใช้เบอร์เก่า
ของ
ไปหาเพื่อนผมอีก800คน
แม้ที่จริงอาจารย์เนี่ยอธิบายแทนผมได้ดีว่าไอ้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยบังเอิญว่า ตอนที่อาจารย์ใช้อยู่อาจารย์อาจจะใช้800หรือ900นะเวลาอาจารย์มา เป็นเหยื่อโปรโมชั่นเขาเนี่ย <laughs> อาจารย์ก็มา GSM หรือไม่ 1,800 มันใส่กันไม่ได้นะเพราะงั้นเบอร์มันก็เลยพาติดตัวไปไม่ได้อย่างนี้อาจจะ
No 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 เลขหมาย ไม่เกี่ยวกับระบบครับท่านรัฐมนตรีฮะ
เกี่ยวครับ
เลขหมายไม่เกี่ยวกับเทคโนโลยี
ฮะ
เลขหมายไม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีไม่ได้เกี่ยวกับ GSM ไม่ได้เกี่ยวอนาล็อกไม่ได้เกี่ยวดิจิทัลใช้ได้หมดครับ
แต่เมืองไทยเขาแบ่งเลขหมายกันไปเลยเขาไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ผมพูด
คือ
ผูกขาดเลขหมาย
หมายความว่าอย่างนั้น
หลักในการแบ่งเลขหมายของเราเนี่ยผิด
อีก
ที่เขาพูดอย่างนั้น
นะแล้วเราไม่มีกฎเกณฑ์ในเรื่องนี้แม้แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ฝรั่งเรียก
แต่ต่อไปเป็นหน้าที่กทช.ที่ต้องไปวางกฎเกณฑ์เหล่านี้
แต่เราไม่ได้ระบุไว้
แต่ไม่ต้องระบุเป็นงานของเขาที่เขาต้องท
ท่านรัฐมนตรีครับผมคิดว่า
ไม่ระบุเนี่ยไม่ทำก็ได้ครับ
ป่าแต่รัฐมนตรีผมฟังดูนะไม่ได้ระบุเนี่ยจริงๆถ้าเขาจะทำเขาทำได้
ใช่หรือไม่ทำก็ได้
ำได้ ผม
แต่ถ้าบังเอิญไม่ทำเนี่ยใครจะเขกกะโหลกเขาล่ะนี่คือปัญหาใครจะบอกว่ากทช.ต้องทำ
ใช่
เพราะวุฒิเลือกแล้วเนี่ยมันจบ เขาเป็นองค์กรอิสระ <laughs> เราจะไปบอกเขาว่าเฮ้ยอยู่ทำนะมีอีกทางเดียวคือวุฒิปลดลูกเดียวอย่างเดียวมันก็มีได้แค่นั้นนะ
ปลดไม่ได้ครับกฎหมายอาจารย์เจิมศักดิ์อย่าคิดว่าอาจารย์มีอำนาจไปปลดเขาได้นะครับ
อ้าว
<laughs> ยากมาก
ก็ตอนนี้ปลดได้ปปช.ปลดได้แต่ก็
ปลดได้ต้องเข้าเงื่อนไขร้ายแรงจริงๆเช่นพบว่าคอร์รัปชันแต่พบว่าถ้าเกิดทำเรื่องอะไรบางอย่างและเป็น
ก็ต้องปลดได้ฮะปลดได้
อ๋อเล็กๆน้อยๆนี่
ประโยชน์กับผู้บริโภค
ผมคิดว่า
ซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับส่งเสริมการแข่งขัน
คืออย่างกฎหมายอันตะกี้ไม่ได้ระบุไว้เนี่ยเขาไม่ทำเขาผิดอะไร กฎหมายไม่ได้ระบุไว้เขาผิดอะไรจารย์เอาอะไรไปปลดเขา
ไม่ผิดนะครับไม่ผิดนะครับ
ถ้าขอถามต่อไปอีกอันได้ไหม
ฮะ
คือขณะนี้เนี่ยผมมีปัญหาเวลาผมใช้โทรศัพท์เนี่ยพอดีผมเปลี่ยนเจ้าไปอีกเจ้าหนึ่งเลยยิ่งหนักเข้าไปอีกพอไปต่างผมไปทำรายการรันบ้านรันเมืองต่างจังหวัดเนี่ยนะใครติดต่อผมไม่ได้เลยเพราะว่า เขาบอกว่าเอาก็เองสิดันไปอยู่ในชนบทนะในชนบทมันไม่คุ้มก็เรื่องอะไรจะต้องลงทุนแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาถือนะ
ใช่ครับ
ถูกต้อง
เมื่อเป็นมนุษย์เนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยมันต้องได้รับบริการเนี่ย
ถูกต้อง
ใช่
เป็นสิทธิพื้นฐาน
ถูกต้อง
ใช่
เป็นสิทธิพื้นฐานเนี่ย
ครับ
ใช่
อันนี้มีไหม
อันนี้เนี่ยเขียนไว้กว้างมากยกตัวอย่างนะฮะในนี้จะพูดว่า กทช.อาจจะกำหนดให้ผู้ให้บริการนะครับจัดให้มีบริการในท้องที่ท้องที่หนึ่งที่มีเลขหมายไม่เพียงพอนะครับ พูดไว้แค่นั้น แต่ในต่างประเทศก็จะพูดไว้เลยกลุ่มคน4กลุ่มพึงได้รับการใช้บริการ อันที่1คนที่อยู่ในชนบทหรือพื้นที่ห่างไกลเพราะพวกนี้การลงทุนสูงมักจะไม่ได้อันที่2คนที่มีรายได้น้อยถึงแม้อยู่ในเมืองก็ยังไม่ได้ กลุ่มคนที่3คือกลุ่มคนพิการ นะครับและกลุ่มคนที่4คือคนที่ทำผลประโยชน์ให้กับสังคมอย่างเช่นโรงเรียนสาธารณสุขอนามัยห้องสมุดต่างๆพวกนี้คนได้แต่นี้ไม่ได้พูดถึง
ครับ
ผมยกตัวอย่างการพูดกว้างๆอย่างนี้สมมติ เขตในเมืองเนี่ยนะครับมีเลขหมายเต็มอยู่แล้วแต่ธุรกิจมันโตไม่พอเพียง ก็ต้องจัดให้มีใช่ไหมในขณะที่ในชนบทเนี่ยคนยังไม่มีแม้แต่โทรศัพท์สาธารณะเนี่ย ไม่ต้องมีได้ไหม นะครับผมคิดตรงนี้ต้องพูดให้ชัดเจนว่าใครควรที่จะได้
ต่อ ไปกทช. เขาก็ทำอย่างที่อาจารย์ว่าฮะเขาคงจะต้องแบ่งสัดส่วน
ครับ
นะครับนี่ผมพูดแทนไปวันข้างหน้า
ฮะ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 
อาจารย์ก็ไม่เห็นผมก็ไม่เห็นแต่ว่าเราต้องเชื่อว่าไอ้กทช.ที่เราเลือกไปมันต้องเป็น คนดีคนใช้ได้
ครับ
และเป็นหน้าที่เขาอาจจะแบ่งว่าอาจารย์เจิมศักดิ์เนี่ยจะทำโทรศัพท์ในเมืองก็ได้แต่ว่าคุณต้องพ่วงชนบทไปด้วยนะอะไรต่างๆเขาคงไม่ต้องจัดกัดกฎ
คือถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับเราควรจะกำหนดเรื่องภาระหน้าที่สิ่งนี้เขาเรียกภาระหน้าที่การให้บริการอย่างทั่วถึงถ้าเราพูดชัดเจนไว้ในกฎหมาย ทุกคนสบายใจ
ทุกคนจะสบายใจครับ
ทุกคนสบายใจถ้าพูดชัดเจนกฎหมายใครมาก็ตามก็ต้องมีภาระนี้แต่อันนี้ไม่พูด
ปัญหาเรื่องนี้มันอยู่ตรงนี้อาจารย์ปัญหาเรื่องนี้ก็คือว่าอันนี้เถียงกันมากนะครับ มีนักกฎหมายฝ่ายหนึ่งคิดว่ากฎหมายนะควรเขียนไว้กว้างๆนะครับ ไม่ลงไปในรายละเอียดจนถี่ยิบนะนี่อย่างมือกฎหมายกฤษฎีกา
มือเก่ามือเก่า
ตอนนี้อย่างรุ่นใหม่แบบอาจารย์เนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ต้องเขียนลงไปเสร็จหมดทุกอย่างเลย
ว่าให้ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้
ให้ทำอะไรได้
กรอบนะฮะผมไม่เคยพูดคำว่ารายละเอียด
มันก็ เลยยุ่งกันนิดหน่อย
คืออันนี้จริงกฎหมายของไทยเนี่ยนะครับโอ้โหยิ่งผมไปเป็นวุฒิเนี่ยแล้วนั่งดูเนี่ยนะเก่าๆเนี่ยจะบอกว่าทั้งนี้เป็นไปตามกฎกระทรวง ให้กระทรวงไปออกกฎเอาเองก็คือให้แบงค์เช็คกระทรวงไปเขียนเอารายละเอียด
ประกาศ ครับ
แต่ว่านักกฎหมายรุ่นใหม่บอกไม่ได้จะวุฒิหรือสภาเนี่ยจะต้องดูแลเลยว่าตกลงจะเอายังไงไม่ใช่ว่ายกอำนาจให้ลอยๆแต่เดิมเป็นอย่างที่มนตรีพูด
เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่
ผมคิดว่าประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับถ้ากฎหมายเขียนในรายละเอียด จะมีกระบวนการตรวจสอบได้คือกระบวนการทางรัฐสภาดีไม่ดีไปแก้กันตรงนั้นได้แต่ถ้าเกิดสิ่งที่สำคัญแต่กฎหมายไม่เขียนไว้ในรายละเอียดนะครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนใช้กฎหมายไปทำเอง
ดุลพินิจ
ไปเป็นดุลพินิจเองนะครับกระบวนการตรวจสอบที่เป็นประชาธิปไตยไม่เกิดขึ้น